อ่าสวัสดีค่ะทุกคน พบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เราในเกม Roblox ใน map Us Are Toys กันนั่นเอง
เย้
วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้กันนะทุกคนเป็นแนว story แต่ทุกคนทุกคนตามเจ้มาก่อน
นี่หว่า
วันนี้มีวันเกิดใครสักคนหนึ่งชื่อว่าข้าวอะไรสักอย่างนะ
ใช่ เอ้ยหนูเหรออืม
ข้าวหวานข้าวใหม่นั่นเอง
ได้ ชื่อ
นี่หวานหยิบเค้กเลย
หยิบแล้ว
ทุกคนอย่าเพิ่งกิน เก็บก่อน
เก็บไว้ก่อน
อ่ะ อันเนี้ยที่เป็นแหลมๆนะทุกคนก็คือเป็นรถแทนนักศึกษาที่เป็นแบบ impossible
อย่ามาเอ้ยเลขที่หนูเลขที่หมาเลขที่
ขอทุกคนมาเลย ขึ้นรถอันนี้กัน เฮ้ย อันนี้มันหนึ่งคนอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ต้องเอารถสี่คน นี่รถสี่คนอันนี้ ไปเร็ว ทุกคนมา เฮ้ยหรือว่าสามคนดีสามคนเนาะ นี่ตัวนี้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  มันจะขับพอดี ไปเร็วไปเร็ว ทุกคนขึ้นมา เฮ้ยอย่าหยุดก่อนหยุดก่อน โอเค เข้าไป เข้าไปเลย อ่ะทุกคนเลือกที่นั่งเลยเลือกที่นั่งเลือกที่นั่ง เอ๊ เจจะนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้เลย ดูสิน้องใหม่
เจ๊
อ๋อ มานั่งตรงนี้เลยเหรอ
มันขับอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เป็นไรเขาหวานไปนั่งก่อนเดี๋ยวคนขับเขาก็มาเองมั้ง สี่สามสองหนึ่ง ไปเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย
พวกเรา
พ่อหนุ่มนุ๊บ
อืม
หันหน้ามาแล้ว นุ๊บ เฮ้ย
อู้
<laughs> คุณครู โอ้
อืม
ครู
อืม
เอ่อ ครูเป็นไรไหมคะ
อืม อืม
เฮ้ย เมื่อกี้ตัวตุ๊กตานั้นบอกว่า help me ฮะ
อ้าว อืมเจ๊มากำลังมา โอเคเราหาย
วะ ไม่ เฮ้ย คนสร้างเหรอ
อืม
เขาบอกว่านี่วัตตี้เด็กๆเขาร้อยเขาพูดจบเขาเจ๊คอยบอก ทุกคนมายืนนี่เร็วดูนี่สิ บิลลี่เดอะแรบบิทเนี่ยนะ
สวัสดีเอิมกระต่าย
ฮะ เขาบอกว่าบิลลี่ชอบคุยกับเด็กเหมือนเรา บิลลี่เขาเอิมเขินนิดนึงเขินอาย เสียงอะไร
เขาสวัสดีเราเหรอ
<gasps> เออโอเค เขาจะบอกกฎเพื่อความปลอดภัย เออ เขาบอกว่า safety tape with Billy the Rabbit โอเค
หืมเขาทำการดูให้ก่อน
เขาบอกว่าระวังตกลงไปในแมชชีนนะโว้โอ้
อืม
ข้อที่สอง อย่าเดินหนีจากคนนำ เฮ้ย อะไรอยู่ในห้องอ่ะ
อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ เอออ้า
โอ้อืมอืม
เขาบอกว่านี่ดูเหมือนว่านี่ เออมานี่ ผู้จัดการเขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ เราสำรวจดีกว่า เฮ้ย เปิดได้เปล่าไม่ได้อะ ไหวไหมวันนี้เราจะมาสำรวจกันนะ
ใช่
วันนี้จะมาทัศนศึกษาวันเกิดวันใหม่
ไอ้นี่
เข้าใหม่มาเร็ว มานี่ ดูสิบันไดตรงนี้เป็นรุ้งด้วยอ่ะ
อืม
โอ้ยหวาน หวานไม่ดูสิตรงนี้ทางไปอ่ะ
โอ้ย
ไปกันไหมไปกันไหม
อืม
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันโอ้
อู้โอ้แล้วนูบวัวมีนูบอะ
โอ้ยตัวตุ๊กตาน่ารัก
หนูคอด้วย อืมอืมนี่อยากเล่นอะ
โอ้ยมีรถด้วยวันนี้อุ้ยเห็นใกล้เลยอ่ะ ดูสิดูนู่นนี่ดูดูมันอยู่รถไฟอ่ะทำไมมันขยับเหมือนจริงอ่ะหวานไหมยังไงนะเฮ้ยตัวนี้ความอะไรอ่ะ เห็นไหมอ๋อตัวนี้กำลังอันนี้ตัดหญ้าอยู่ทุกคนเดินตามเจ๊มา ตามเจ๊มาต่อเลย ตรงไปเรื่อยๆ
เดินตามชื่อ
เฮ้ยอ๋อมันต้องเลี้ยวไปทางนู้น โอเคไปกันต่อเลยทุกคน เฮ้ยตรงนี้เหมือนเตียงอ่ะ เตียงแล้วก็ไม้แขวนเสื้อ ไปต่อดีกว่า เฮ้ย <gasps> ซานตาคลอส ซานตาคลอส
ตาคอ
ทำไมหน้าซานตาคลอสเขาไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยดูสิ เขากำลังเข็นรถอยู่เลย เข็นของขวัญ ตรงนี้ไม่ปุ่มอะไรด้วยอ่ะ แปะ ไม่มีอะไร ทุกคนเดินต่อดีกว่า ดูคุณลุงซานตาคลอสสิ มีกล่องของขวัญอันใหญ่ด้วยดู เนี่ย สองตัวนี้เราช่วยกันเอาเป็ดใส่เข้าไปอยู่
อืม
ไปกันต่อดีกว่า โอ้สนุกจังเลย เอ๊ะ เขาบอกว่าให้เราไอ้นี่ตามสายไฟไปแป๊บนะเดี๋ยวเจ๊ขอไปเพิ่มแสงก่อน โอเคกลับมาแล้วน่าจะพอประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจ๊ไปต่อนะ เราต้องเดินตามสายตรงนี้ไป
เจ๊อยู่ไหน
คุณลุงซานตาคลอสเดี๋ยวเจ๊ขอไปเปิดตรงปุ่มนะหวานไม่รอที่ประตูนะ โอเคนะ
อืม
เดี๋ยวเจ๊เปิดแล้วนะ อือ เปิดแล้วเฮ้ย
เอ๊ะ
ซานต้า
เจ๊ไม่แล้ว
ช่วยด้วย
ลงไปเลย
ไม่เป็นไร ไปเร็วไปเร็วไม่ไปเร็ว
ว้า
ฮะ เมื่อกี้
เอ๊ะมาก่อน
เขาบอกว่านี่เหมือนตุ๊กตาเรานี่มันนี่ขัดข้องหวานไหมอย่าพึ่งสิรอเจ๊ด้วย
เจ๊
เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้เนี่ย ขอโทษทีดูเหมือนว่าตุ๊กตามันจะขัดข้อง เฮ้ยดูสิโห
โอ้
ตอนนี้เจ๊เลือดสีเหลืองแล้ว
หนูไม่
หวานไม่ได้โดนแสบตะคอเลยนะ โอ้ขึ้นมา
ไม่เจ๊หนู
ต้องไปทางนี้
เจ๊หนู
เอาเหรอ หวานไม่ได้อู้นี่หวานตก เลือดล้นไหมหวาน
เจ๊ เจ๊ทำไมหนูตกอ่ะ
ไม่ก็ตัวเองเออต้องกระโดดให้ดีๆอุ้ยเจ๊อยู่บนโลก อันนี้ไม่ งั้นเดี๋ยว ทุกคนจะเดี๋ยวเจ๊จะรอที่โลกนะ อุ้ยที่โลกมันสวยจังเลยเนี่ยทุกคนดูสิมีพระอาทิตย์ด้วย
อืม พระอาทิตย์
แบบพระอาทิตย์ เฮ้ทุกคนไปต่อดีกว่าเฮ้ยระวังตรงนี้นะไม่งั้นตกลงไปแย่เลยนะ <gasps> ไปโอ้ โอ้ เขาบอกว่านี่ช่วยฉันด้วย ที่นี่มันอันตรายมากเลยฉันก็เคยเป็นเด็กเหมือนเจ้า หรือว่าแบบเธอเนี่ยแหละแล้วก็บูมเกิดโกโก้ครันช์ เนี่ยยังมีคราบโกโก้ครันช์อยู่เลยเนี่ย เขาบอกว่านี่ให้เราไปต่ออย่าไปเชื่อเขาเถอะ เอ้ยทำไม
หนูตก
ในโตะอีกแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวเรารอน้องใหม่ก่อนนะ เย้น้องใหม่มาแล้ว
เย้
ทุกคนเอ่อน่าจะไปทางนี้แหละ เอ๊ะ <gasps> มาตรงแสง ไหม มาตามมาตรงชื่อเจ้ กระโดดมาเลย ตรงนี้เหมือนที่ทำโรงงานอ่ะเดี๋ยวทำไม มาไม่ดูตัวตุ๊กตาของโรบล็อกดิทำไมหน้ามันดูแบบเหมือนแบบช่วยด้วยเลยแบบว้า ว้า อุ้ย อุ้ยมันน่ากลัว เขาบอกว่าดูเหมือนไอ้นี่ตุ๊กตาของเรามันอาจจะผิดพลาดนิดนึงนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรถึงแม้จะผลได้ไปแล้วมันไม่เป็นไร ฮะ ไปห้องไหนอ่ะเราซูมหน้าจอเลยอ่ะ อุ้ยมีน้ำผลไม้เต็มไปหมดเลย คุณหิวน้ำ ไปหาน้ำส้มเลย เดี๋ยวก่อนน้องไม่ เขาบอกว่านี่เด็กนักเรียนแล้วเหรอ มันก็เหมือนเด็กนักเรียนนะนักศึกษาคนอื่นเขาอ่านกดที่ขวด ทำไมเจ๊กับหวานไม่ได้อ่ะ ทำไมเจ๊ไม่ได้อ่ะ
ได้
เอาได้ละ ทุกคน ไปเข้าน้ำกันดีกว่าเจ๊กินน้ำรู้สึกปวดฉี่
ทุกคนเลย ไปฉี่กัน
โอเค
ไปฉี่ใกล้ๆกันแหละ
มาเร็ว ไปเข้าน้ำกัน
ไปฉี่ด้วยกันไป
เอา
ไกลๆนะ
มีทั้งสี่ห้องแน่เฮ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
แบบ
มาเนี่ยเอาไปก่อนมานะ เฮ้ยหนูเห็นเขาถือกุญแจอยู่อ่ะ
ฮะ
หนูเห็นเขาถือกุญแจอยู่
ไม่ใช่เขาไม่ได้ถือกุญแจเขาถือโคมไฟ เขาบอกว่านี่เราต้องต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เขาเพราะว่าเขาบอกว่านี่ ฉันเตือนเลยนะว่าที่เนี่ยอันตรายมาก นะทุกคนมากับเจ๊มาเจ๊กินส้มก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ยกินแล้วมันหิวเลือดเจ๊ด้วยอ่ะทุกคนพอ ไปกันดีกว่า โอ้ย ทุกคนตามเจ๊มา มาเร็ว นูบฮะ
โอ้
นูบ ช่วยด้วย เพื่อนนูบ นูบนูบนูบ
ลงมานะเพื่อน
โอ้ จะนูบ นูบ นูบ
ไม่ใช่ประตูเปิด
ฮะเหรอ เดี๋ยว อะไรอ่ะเฮ้ยหวานไหม นี่มีแฉลงตรงนี้มาหยิบตรงเนี้ยนี่นี่ โอ้โหที่นี่ไม่น่ากลัว
อะไร
ตีตีมัน
เฮ้ย ตาย
เจ๊หิวเลือดยำนำนำนำ อ๋อ อยากกินหมดละเนี่ยหวานไม่เห็นขีดตรงนี้ปะมันคือบอกว่าสีเขียวอะคือมันเหลือเท่าไหร่ ดูก็ไปต่อ เฮ้ยไฟฉาย โอ้ อย่างนี้ โอ้ ถือแฉลงไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเปิดประตูนี้แล้วนะ
อืม
โอ้
ใครอะ
โห หวานมาเราต้องเก็บชิ้นส่วนเออ หวานมาเราต้องเก็บชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยนะมันแบบหยุยๆเลยอ่ะเออ
เฮ้ย
ทำไมเราต้องมาเก็บอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
คนมาต่อ โอ้ยมีห้องอัปเกรดด้วย ไหนลองอัปเกรดสิ อ๋อสามารถอัปเกรดเติมได้ จะอัปเกรดน้ำส้มดีกว่า เสียงแบบแบบแบบเฮือ อัปเกรดน้ำส้ม นี่หิวเลือดแล้ว โอ้ด้านหน้าน่ากลัวเขาว่าหิวเลือดตัวเองก่อน วันที่เลือดสีเขียวอ่ะยังไม่ต้องนะสีเลือดสีเหลืองอ่ะเริ่มต้องกินแล้ว กดที่หน้าจออ่ะเพื่อกิน รอก่อนนะไม่โอเคหวานแค่นั้นพอ เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันทอยบันนี่จากไฟใน เอฟ ดี
อืม
เอ๊ะเปิดไฟดีกว่าโอ้
เอ้ยชิก้า เจชิ
บอนนี่
ไหน
เดี๋ยว พวกนี้มาได้ไงอะ
ไม่รู้
เอลชิป
ว้าว
แมงเกิล
โอ้ย
ไม่ต้องถามว่ารู้จักตัวคนแต่ตัวได้ไง แฟนคลับไฟในเอฟดี
เอาไปดิอืม
เดี๋ยว นั่นมา นั่นมา เอนโดสเกลิตัน นี่นะเออ ฮัลโหล ฮัลโหล
ว้าช่วยตี
ตีมันตี
เปิดไฟให้
ตี มันตามเจ๊ แต่เกมกระตุกหนักเลย โหมันมีตัวเอ็นเอ็นโดแบบอื่นด้วยอ่ะดูสิ
น่ากลัว
โอ้ย ทำไมตีมัน
โอ้ย
เฮ้ยเจ๊หิวเลือดก่อนหวานหิวเลือดหิวเลือด
เฮ้ยเราตีให้เออ
หิวเลือดหวานหิวเลือด
โอเค
โอเคพอพอพอ ทุกคนไปทางนี้กันก่อนดีกว่า
อืม น่ากลัว
มันมีตู้ให้เราแอบนี้นะ ที่ถือแฉลงไว้นะเฮ้ยตรงนี้มีตู้ให้เราเติม
โอ้ ดู
เติมกด ไม่หวานเก็บแก้วแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กด เพื่อเพิ่มอ๋อ ก็ยังชั่ว อ่ะทุกคนพอพอ
เดี๋ยวนะ
โอเคทุกคนอันนี้เราไม่สามารถเติมได้แล้วทุกคนไปต่อทีนี้เราก็มีโซดาเต็มเปี่ยม โอ้ อือ
คือ ทำไมมีปุ่มอ่ะ ปุ่มอะไรเหรอ
อ๋อเราเราสามารถใส่เสื้อได้ให้มันไปเกาะ
ไหนอ่ะปุ่มอ่ะ
เนี่ยเลยไปที่ตัวหุ่นน่ะ ตัวหุ่นยนต์น่ะ แล้วมันจะมีปุ่มให้เรากดอ่ะ
มันก็จะไปเกาะตัว
อืม
หนูไม่ได้เกาะ
ไม่ตัวเองก็เดินไปที่ตัวสิเดินไปที่ตัวมันอ่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึง
แล้วกดที่ตัวมันอ่ะ
หนูกดแล้ว
มันหายไปปะถ้าเกิดหายไปแสดงว่าเราใส่แล้ว
หายแล้ว
โอเคเราใส่กรอบป้องกันไว้แล้วโอ้ โชคดี เปิดไฟ
โอ้ยใครปิดประตูอ่ะ
ทุกคนตัดใช่ไหม เดี๋ยวเจ๊เป็นคนถือไม้นะใครสักคนหนึ่งถือไอ้นี่ที่ตีอะเข้าใหม่เดี๋ยวใครสักคนถึงถือไฟเข้ามานะขอคอยส่องไฟไว้ให้อ่ะทางนี้มัน ทางนี้ เฮ้ยมีโต๊ะคอมด้วย ทางนี้อ่ะอ่ะห้องนี้นะ ถอยหลัง
มีตู้อยู่
มีไหม มีโต๊ะกันนะโอ้ยมันน่ากลัวมาก เข้ามาตีมันตี โอ้ยมันน่ากลัว ใครโซดาก็เออไม่นี่เออเกือบหมดก็มาเติมตรงนี้ได้ ไม่ถ้าเกิดมันเหลือมันลดไปนิดนึงอ่ะไม่ต้องเติมก็ได้หวานใหม่ เราค่อยเติมตอนที่มันเริ่มเติมน้ำโซดาเรามันเริ่มเหลือน้อย ทุกคนกินโซดาให้เลือดเต็ม
เจอคนบุกอ่ะ
ใครเลือดเต็มเสร็จแล้วให้วางก่อนแล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ให้ยกดูก่อนแล้วเอามาให้เจ๊ดูว่าควรเติมไหม ยังยังยัง ของไม่ยังเหมือนกัน เราเราต้อง
เหลือไว้นะทุกคน
อืม เสร็จแล้วจะได้มาเติม โอเค ห้องนี้มีอะไรไหมไม่มี งั้นเดี๋ยวไปเอทางนะทุกคนไป นี่ทางนี้ทางนี้โอ้
Go
โอ้
โอ้มีคนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ทำไมคนพวก เป็นพวกเด็กอะ
ใช่
เนี่ยตัวหัวอย่างเงี้ยน่ากลัว
ไหนนะ
ทุกคนตามเจ๊มาเลย
ใช่ เหมือนคองกระดูกเตียงเดินตรงสิ
มาเร็วมาเร็ว โอ้ ทางนี้เราไปไม่ได้เฮ้ย ถือไม้ตีมัน ตีมัน
เร็วมาก มาไปแอบก่อน
เย้
เอาว่ามันไปกิน
อ่ะจะกินน้ำก่อนโอเค อย่างน้อยเราเลือดเต็มก็ดีอ่ะโอเค ถือต่อไปเข้าวันทีให้เลือดเต็มสิ
ถือไฟ ถือไฟนะทุกคน
อะไร
เจ๊หนูเป็นคนถือไม้
เฮ้ยไปทางนี้ อ้า
ผมจะมืออยู่
ขวานขวานทุกคนช่วยกันตี
หนึ่งสองสาม
ตี โอ้ โอเคไปกันต่อ
ตีกันไวจัง
ตรงนี้ โอ้ ตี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  ตี โอเค อุ้ย มีเศษชิ้นส่วนให้เราเก็บ โอเคจะได้เอาไปอัปเกรด
เอ๊ะ
<gasps> ตีมันตีมัน โอเคโอ้ยเลือดจะหมด
นะ
โอเค นี่คนห้องนี้เป็นห้องอัปเกรด เรียกว่าเราอัปเกรดอาวุธดีกว่า เราต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อน
ไปไหนเจ๊ทำไมหน่อย
เดี๋ยว
เจ๊เจ๊เจ๊ทำไมหน่อย
เราจะอัปเกรดอาวุธนะ
เจ๊ทำไมหน่อย
โอเคเข้ามาแป๊บ แบบนี้น่ากลัว เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ตีด้วยไงเพราะว่าเกิดเราตีอ่ะ มันจะทำให้เราล่ะได้อันนี้ทุกคนมาเก็บบาเบลก่อน เจ๊หยิบส้มเจ๊เก็บบาเบลไว้โอเค
อะไรนะคนไม่จะรู้คนลงมาหรอ
เข้ามายังมีนมส้มอยู่ใช่ไหม
มาเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวลองไปทางนี้ต่อ โอ้ดูหัวด้านบนนั่นดิ ตรงนี้มีไฟด้วย คือเราต้องหาที่เปิดไฟให้ครบทั้งสามอัน
เหรอ
ตอนนี้เรามาสำรวจกันก่อนดีกว่าว่าตรงไหนบ้าง <laughs> จะได้เจอง่ายๆไง
ที่เปิดไฟไหนหรอ
ที่เปิดไฟมันจะเป็นแบบเอ่อสีเหลี่ยมๆอ่ะสีเทาๆอ่ะเหมือนที่เราเคยเจอตอนแรกอ่ะ
เจ๊เจ๊ไหนอ่ะ
ที่กำลังเดินหาอยู่
อยู่ที่เดิมอ่ะ
ทุกคนช่วยกันหาดูนะ ได้เกลือจัง
อยู่คนเดียวก็แบบเหงานะ
เหงาแล้วก็รู้สึก น่ากลัวด้วย
ไหนไปกันไป
โอ้
มีจะไม่กลัว
ห้องเน่า
ไม่ไม่กลัวนะ
นี่ตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอเคตอนนี้เจ๊เจอแล้วสองอันนะทุกคน ใช่
ตอนนี้ยังไม่เจอเลย
เออ
เจอแต่ศูนย์เลย นี่ไงเจ๊ นี่ไงเจ๊
ฮะไหน
นี่เจ๊เดินผ่านไป
เหรอตรงไหน เจ๊เดินผ่านไปเหรอ ฮะไหน
นี่ไงเดินน้ำมา
หันหน้ามาแล้ว
เอือ อยากลอง
อยู่ไหนไม่มี
อืม
ไม่มันเป็นเหลี่ยมๆที่เจที่เจเคยเห็น
อืม
มันไม่ใช่แบบที่หวานเห็นมั้ง ไม่ใช่เหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
อืม
เจหาก่อน
โอ้ยไม่อยากสน
เราต้องหาให้ครบนะ
โอ้ อืม
ห้องนี้มีไหม
ไม่มี
อันที่สามอ๋ออยู่ตรงที่เริ่มตรงนี้เลยโอเค มาทุกคนเราต้องจำให้หมดนะอ่ะ ที่เริ่มมาหนึ่ง ตรงแถวๆนี้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวตรงไป ฝั่งนี้ด้านใดสุด เมียนเนอร์โอเค
โอ้
ทุกคน มาที่ห้องตู้เกม
โอเค
ตู้เกมโอเคตามเจ๊มา
โอ้ย
เจ๊ไม่เห็นหรือไม่นี่
ก็หนูกำลังอยู่ข้างล่างข้างหลังไง
เร็ว อีกอันนึงอยู่ไหนนะ อยู่แถวๆตรงห้องนี้ใช่ไหมใช่จำได้จำได้
อืม
แล้วอยู่ตรงมุมนี้สุดโอเค มาทุกคนไปเปิดประตูกัน ลาลาลา มา
นี่ อืม
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
น่าน่ารักแต่ตัวนะไม่ เขาบอกว่าเล่นซ่อนแอบกันทุกคนตามที่เร็วเราต้องเปิดที่เปิดไฟให้ครบ
โอ้ย เราหาสี่อันใช่ไหม
ห้องไหนนะ สามอัน อยู่ที่นะ
นี่เหรอสีแดงเนี่ย
ใช่
สีแดงใช่ไหม
กด โอเคเจ๊กดเปิดแล้ว ตัวมา ความไม่จำไว้นะเราไม่สามารถตีให้มันอู้ได้
เหรอ
ใช่
เออเออ
ทุกคนตามเจ๊มา ทุกคนมากับเจ๊เร็วต้องอยู่ด้วยกันไว้ <gasps>
ไม่ หนู
อยู่เดท
หนูอุบ อยู่เด็ก
อ๋อสามารถเกิดใหม่ได้อีกแค่สองรอบ หอถือไฟ
อ่าต้อง
อยู่ห้องเกิดอีกนะนึง โอเค
อืม
เราสามารถแอบในตู้ได้นะ แอบก่อนเออ รู้แอบในตู้ไหม
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
ตู้ตู้ตู้ เดี๋ยวก่อนจะไม่เห็นอะไรเลยหัวอ่อนบางโอเค ลองแอบดูก่อนดูซิว่ามันจะเดินไปตรงไหนมั่ง เฮ้ย
อะไรที่เห็นเหรอ
กลัว เจ๊กำลังดูอยู่นะ แล้วก็นะวันวันไม่เห็นไฟที่เจ๊ส่องไปมาใช่ไหม คอยดูไปด้วยนะเกิดเห็นตรงไหนบอกเจ๊
โอ้ย เอ๊ะ
เฮ้ย โอเคว่ะไม่เราเหลือแค่อันสุดท้ายนะ ทุกคนตายหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ตอนแรกอะ ให้ทุกคนลองออกไปดูสิกระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ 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 วิ่งแบบในตู้ดู
อะไร จะกลัวเหรอ
ใช่กลัวมาก
ด้วย
กลัวมาก ขนาดเสียงมันก็หลอนมากแล้ว อยากรู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ เอาไหม มาเร็ว โอ้ หวายอ่ะ โอเคทุกคนค่อยๆเอาไปกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบ
ไปแล้ว อืม
ห้องตรงนี้มีไหม
กลัวทำไมอ่ะ อืม
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เข้าไหม
อืม
อยู่ด้านหลัง
อะไรอะ โอ้ย ไหน
ไป โอ้
ไม่ตึกเสียวเหรอ
ใช่ โ
เกือบเหรอ
อ้ ย
อ๋อผ่านอีกใช่ไหมเนี่ย
หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก
อืม
ไหมเร็ว
แอบไปดูข้างหลัง
ตึกตักตึกตักตึกตักตึกตก
ไปเปิดประตูกันเหรอ
ใช่เข้าไปที่เดิม รอยเลือดสิโอ้
รีบเร็ว
เปิดแล้ว <gasps> ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย เราต้องไปตรงนู้นให้ได้งั้นอ่ะทุกคนงานสายคลิปนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาอย่าลงไป ไม่ มันมีตัวเดิน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ อี พี หน้านะ
ได้